หลายคนมีคำถามอยากเกษียณอย่าง happy จะเริ่มวางแผนเกษียณอย่างไร ออกแบบการเงิน อี พี นี้มีคำตอบกับ ห้า ข้อควรรู้หากอยากวางแผนเกษียณค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราควรประมาณการอายุขัยของเราค่ะ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงประมาณอายุเท่าไหร่นะคะ ตัวเลขตรงนี้เราสามารถคำนวณได้จากลักษณะพันธุกรรมหรือว่าอายุขัยเฉลี่ยของคนในครอบครัวเราค่ะ ข้อที่สองนะคะ ควรมีการประมาณการค่าใช้จ่ายที่จะใช้หลังเกษียณค่ะ ตัวเลขตรงนี้อาจจะออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ว่าเราจะใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมคำนวณเงินเฟ้อด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ คำนวณเงินเก็บที่เรามีอยู่ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งเงินเก็บตรงนี้นะคะ อาจจะรวมถึงเงินเก็บออม เงินที่เราลงทุนใน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ก็จะมีเงินเก็บออมในประกันสังคม แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ วางแผนการลงทุนค่ะ หลังจากที่เราคำนวณเงินเก็บที่มีในข้อสามไปแล้ว ถ้าพบว่าเงินเก็บยังไม่พอนะคะ ก็ต้องวางแผนที่จะลงทุนค่ะเพื่อนๆ และในปัจจุบันนะคะ ก็มีตัวช่วยเรื่องของการลงทุนมากมายค่ะ และหนึ่งตัวช่วยการลงทุนที่น่าสนใจก็คือการเปิดบัญชีนะคะ กับ EDGEInvest ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เราควรมีการบริหารจัดการการเงินหลังเกษียณค่ะ หลังเกษียณยังคงต้องลงทุนต่อนะคะ เพียงแต่อาจจะปรับนะคะ ความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนให้น้อยลง แต่ยังคาดหวังให้ชนะเงินเฟ้ออยู่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปวางแผนเกษียณดูนะคะ